อยากได้เคส iPad ที่มีลายสดใสน่ารัก และสามารถ Customize แปะนู่นแปะนี่ได้เอง วันนี้ AppleSheep เปิดตัวลาย Limited Edition ให้เราสามารถที่จะ Customize ด้วยการแปะนู่นแปะนี่แปะนั่นได้เอง รายละเอียดลายจะเป็นยังไง และขอบอกว่าตอนนี้ไปเร็วมาก ถ้าใครเพิ่งเห็นคลิปรีบไป F กันด่วนๆเลยครับ รายละเอียดมาดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมลีฟจาก AppleSheep นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว แต่วันนี้จะไม่ได้มารีวิวเปรียบเทียบของนะครับ อย่างที่บอกไปใน intro จะมาพูดถึงเคสลายใหม่ คอลเลกชันใหม่จาก Sheep นะครับ ขึ้นต้นว่า Sheep ก็ต้องมีเคสคอลเลกชันลายปกที่มีสีสัน มีเอกลักษณ์ และมีลายเฉพาะในแต่ละธีมอยู่แล้ว คนอาจจะคุ้นเคยกับลายคัพเค้กลายกามิกาเซ่ลายยูนิคอร์นหรือว่าลายต่างๆนานาที่ AppleSheep เคยออกมานะครับวันนี้ในช่วงเมษาที่ผ่านมาเราเปิดตัวลายใหม่และบอกว่าเป็นลาย Limited Edition มากๆนะครับ ชื่อว่าลาย Scribble นะครับ Scribble มีถึง 2 ลายด้วยกันนะครับ ก็คือเจ้า Scrappy นะครับ สีเขียวอันนี้มีทั้ง Trifold แบบนี้และ Origami ด้วยนะครับ แล้วอีกลายหนึ่งคือเจ้า Notey นะครับ Notey ก็จะมีทั้ง Origami และ Trifold แบบนี้นะครับ สีลิโคนด้านหลังก็จะเป็นสีเข้าคู่กับปกของเคสเลยนะครับ ทั้ง 2 ลายนี้นะครับเป็น Scribble Collection จำง่ายๆ Scrappy คือสีเขียว Notey คือสีฟ้านะครับ จะออกธีมพาสเทลหน่อยนะครับ ที่มาของ Scribble Collection นี้เราขอบอกเลยว่ามาจากแรงบันดาลใจมาจากน้องๆ Studygram นะครับ ถ้าใครไม่รู้จัก Studygram Studygram คือกลุ่ม Influencer เล็กๆน้อยๆที่เขาอยากที่จะส่งมอบต่อกำลังใจในการอ่านหนังสือในการทำการบ้านให้กับคนอื่นๆที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น IG หรือ YouTube ของเขานะครับ ซึ่งแอปจดก็ต้องขึ้นชื่ออยู่แล้วเป็นแอปพวกประเภท Good Note หรือ Notability หรือแอปต่างๆนานาที่แต่ละคนใช้ แต่ 2 แอปนี้ก็จะเป็นแอปที่ชื่อดังที่สุด ซึ่งเราก็รู้สึกว่าในโน้ตของแต่ละคนนะครับ จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเลย โน้ตคนนี้จะน่ารักหน่อย มีการ์ตูน มีธีม มีนู่น มีนี่ มีนั่นนิดนึง เราก็รู้สึกว่าอยากเอาโน้ตของแต่ละคน การจดของแต่ละคน กำลังใจของแต่ละคนในการที่จะอ่าน หรือว่าทำงานในต่างๆนานา จากใน iPad ออกมาสู่ปกของ iPad แต่ละคนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ 2 เคสนี้ ถ้าดูรายละเอียดนะครับ ก็จะคล้ายๆกับหน้าต่างในตัวแอปของทั้งแอป Good Note หรือ Notability หรือแอปที่เรา AppleSheep คิดเป็นหน้าต่างแอปที่เรารู้สึกว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆแต่ละคนคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่แค่ปก Origami Trifold และมีสีสันมีลายแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันยังไม่พอครับ ใครที่ซื้อเคส Scribble Collection นี้นะครับ ทุกเคสนะครับจะมีราคาอยู่ที่ 990 บาทนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น Origami และ Trifold ที่มีรางปากกานะครับ ถ้าใครที่ใช้ตัว Apple Pencil 1 ก็จะมีรางปากกาด้านนี้นะครับ สามารถที่จะเก็บอะแดปเตอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ Apple Pencil 2 นะครับ ก็จะมีรางปากกาอยู่ด้านนี้นะครับ เก็บและชาร์จได้พร้อมกันเลยนะครับ จะมีเฉพาะ Origami และ Trifold เท่านั้น ราคาเดียวเลยครับ แค่ 990 บาทเท่านั้น แต่ไม่ได้แค่เคสนะครับ ได้ Sticker ที่ AppleSheep แถมให้ด้วยนะครับ เป็นคอลเลกชันนี้ ซึ่ง Sticker นะครับ พอเราแกะซองออกมาที่ได้พร้อมของ ไม่ได้มีแค่สติกเกอร์เดียวนะครับ มีให้มากถึง 1 นะครับ มีนี้อีกครับ ยังไม่หมดครับ ยังไม่พอ AppleSheep ให้อีกครับ อันนี้ก็มีครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะครับ ให้แต่ละคนสามารถไป customize ไปแปะบนเคสได้เลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ที่เราแถมนะครับ จะไม่ทิ้งในเรื่องของคราบกาวทำให้สีของปกมันลอกนะครับ หรือถ้าแต่ละคนจะไม่ชอบสติกเกอร์ประเภทนี้ก็สามารถที่จะเอาสติกเกอร์ส่วนตัวของตัวเองมาแปะเสริม adapt เข้าไปให้เคสของแต่ละคนเป็นเคสที่ไม่ซ้ำใครมีหนึ่งเดียวในโลกได้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็นเคสแบบใหม่ที่ AppleSheep อยากที่จะลองนะครับ ก็คือว่าอยากให้แต่ละคนมีสิทธิ์มีอะไรที่สามารถที่จะทำให้เคสตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในโลกได้นะครับ ก็ขอเริ่มต้นด้วย Scribble Collection นี้เป็น Limited Edition นะครับทำมาจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ทำมาสำหรับ iPad เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ทั้ง iPad Gen 6 Gen 7 Gen 8 นะครับ iPad Air 3 ตัว 10.5 เนาะ iPad Air 4 นะครับ ที่ผมใส่อยู่อันนี้นี่เองนะครับ iPad Pro 11 2020 2018 นะครับ จะไม่มีก็แค่ของตัว iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว 2021 อันนี้ไม่ได้ทำออกมา เพราะว่าตัว collection นี้ออกก่อนที่ iPad จะเปิดตัวนะครับ รวมถึง iPad mini 5 แล้วก็ iPad Size 12.9 นะครับ แล้วก็จะมีเฉพาะ Origami Trifold เท่านั้น ไม่ได้ทำในรุ่นของ Plus หรือ People นะครับ เป็นรุ่นที่หลอกมาเป็นรุ่น collection ที่ limited มากๆ และอยากให้ทุกคนได้ลองจับจองกันนะครับ ฉะนั้นหวังว่าแต่ละคนจะเห็นลายของ AppleSheep มากขึ้น และรอติดตามลายใหม่จาก AppleSheep ได้ในช่วงปลายพฤษภาต้นมิถุนายนนี้ได้นะครับ บอกว่าแรงบันดาลใจของลายใหม่ต่อไปเนี่ยมาจากแดนไกลเลยนะครับ แต่จะเป็นลายแบบไหนคอลเลคชันแบบไหน รอติดตามได้เร็วๆนี้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ทำให้แต่ละคนเห็นเคสของ AppleSheep มากขึ้น และถ้าใครซื้อ Scribble ไปแล้ว อยากที่จะโชว์รูป หรือว่าโชว์แรงบันดาลใจตัวเองที่ทำให้เคสตัวเองเป็นเอกลักษณ์ยังไง สามารถคอมเมนต์หรือว่าทิ้งรูปกันด้านล่าง หรือว่าไปที่ IG ของ AppleSheep เลยก็ได้นะครับ สามารถแท็ก AppleSheep มา ผมหรือรวมถึงน้องๆในทีม AppleSheep ทุกคนอยากเห็นเคสของแต่ละคนมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าใครเห็นเคสนี้แล้วรู้สึกว่าชอบอยากได้มากอยาก F ก่อนที่มันจะหมดนะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ สั่งซื้อทางไหนได้บ้าง สั่งซื้อที่ Line แอดของ AppleSheep ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อที่ Facebook ของ AppleSheep ก็ได้ตรงนี้นะครับ หรือที่ IG ของ AppleSheep ตรงนี้ หรือจะเป็น Website ของ AppleSheep ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่แต่ละคนสะดวกเลยนะครับ ถ้า Line แอดอย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไร รอติดตามจาก AppleSheep ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ